สวัสดีครับผมบัญญพล รามณชัยนะครับชื่อเล่นชื่ออาร์มครับจากหจก.เรามณชัยโลหกิจครับจำหน่ายเหล็กรูปพรรณอะไหล่ประตูแล้วก็เหล็กดัดแล้วก็อะไหล่กระบะดำครับ
ลูกค้าส่วนใหญ่ของเราอะครับเป็นกลุ่มไหนครับ
ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างครับโรงงานอุตสาหกรรมในเขตพื้นที่อำเภอบ้านบึงครับ
อะไรที่ลูกค้ามักพูดถึงธุรกิจของเราครับ
คือแนะนำดีครับแล้วก็บริการส่งเร็วแนะนำดีเนี่ยคือถ้าเป็นลูกค้าช่างเนี่ยเขาก็จะรู้อยู่แล้วว่าเขาจะเอาแบบไหนว่าจะเอาเหล็กขนาดประมาณไหนแต่ถ้าเป็นลูกค้าแบบเจ้าของเองเงี้ยมาเขาก็ยังไม่รู้ไม่รู้เนาะว่าแบบเอาเหล็กประมาณไหนคือเราให้คำปรึกษาได้ว่าเหล็กประมาณนี้รับน้ำหนักหลังคาหลังคาเราก็จะถามว่าหลังคาคุณเป็นอะไรนะครับรับน้ำหนักยังไงเราก็จะสามารถแนะนำได้ว่าใช้เหล็กประมาณนี้ความหนาประมาณนี้มันรับน้ำหนักได้ไม่ต้องเอาหนามากเกินไปครับเพราะว่ามันจะทำงานยากด้วยแล้วเกินความจำเป็นด้วยครับ
ทำไมเราต้องให้คำแนะนำกับลูกค้าครับ
เหล็กบางทีเราใช้หนาเกินไปเนี่ยเวลาจะเอาขึ้นไปมันก็หนักมันหนักเกินไปเงี้ยมันทำงานยากเกินความจำเป็นด้วยครับจ่ายตังค์เยอะกว่ากว่าที่เราควรจะจ่ายครับ
ก็ลูกค้าจ่ายตังค์เราเยอะก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอครับ
อืม ผมว่าจ่ายตังค์เหมาะสมดีกว่าครับพอกับที่เราจะใช้ครับก็ประหยัดงบของลูกค้าด้วย
อะไรที่ทำให้มีแนวคิดแบบนี้ครับ
อยากได้สิ่งที่หมายถึงแบบสมกับราคาที่จ่ายไปเนาะไม่ไม่เกินความจำเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ส่วนใหญ่เวลาขายของกันก็กำไรกำไรกำไรไว้ก่อนว่า
จริงๆเหล็กมันไม่ต้องใช้หนาขนาดนั้นบางตัวนะครับคือบางทีอะเหล็กอะส่วนใหญ่อะพอเวลาเขาเขียนแบบมาเขาจะเอาหนามาก สองจุดสาม สามจุดสอง อะไรเงี้ยมันหนามากซึ่งจริงๆมันเกินเป๊กไปเยอะครับ
ทำไมอะเพราะว่าบางทีแบบสถาปนิกเขาบอกเอ้ยมันต้องใช้แบบนี้
บางทีไม่ต้องหนาขนาดนั้นก็ได้ครับเอาแค่มันแบบรับน้ำหนักได้แล้วก็มันไม่พังอ่ะเราเผื่อๆน้ำหนักไว้ของหลังคาไว้สักหน่อยหนึ่งสมมติว่าจริงๆมันมิลห้าก็ได้อ่าเราเผื่อไปมิลแปดอย่างเงี้ยอันนี้ก็ลูกค้าจะได้สบายใจด้วยว่าเออจริงๆมันรับน้ำหนักได้แน่นอนอย่างเช่นสมมุติว่าหลังคาเป็นเมทัลชีตมันเบามาก
สิ่งที่อยากบอกกับลูกค้าครับ
นึกถึงเหล็กนึกถึงเราครับเราวนะชัยโลหกิจครับขอบคุณครับ